ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
คือถ้าทั้งประเทศอ่ะตั้งประมาณแบบ 200,000 ถึง 300,000 โดสเลยอะค่ะ
ต่อ
ทั้งประเทศนะคะต่อวัน ตอนนี้การระบาดมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเชื้อที่มันกลายพันธุ์ไป ความรุนแรง ความเก่งในการแพร่มันเยอะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทุกที่เลยเขาจะพยายามให้ฉีดวัคซีน
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริง Night Life ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังตามติดประเด็นเรื่องของวัคซีนโควิดที่นับจากนี้ไม่กี่วันเนี่ยคนไทยทุกคนจะรับการฉีดวัคซีนกันอย่างทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกของเราก็คือผู้สูงวัยตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปและผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังครับที่ได้ลงทะเบียนการฉีดวัคซีนไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา รวมถึงบุคคลทั่วไปที่มีอายุระหว่าง 18-59 ปีครับถึงตอนนี้แนวทางการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับคนไทยเนี่ยจะมีความคืบหน้ายังไงบ้างคืนนี้เราอยู่กับแพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ครับผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันบำราศนราดูรกรมควบคุมโรคจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เราพร้อมกันขนาดไหนแล้วสวัสดีคุณหมอนะครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดตอนนี้นอกจากจะเป็นวาระแห่งชาติแล้วเนี่ยมันกลายเป็นกระแสหนึ่งที่มีทั้งดารานักแสดงนักร้องหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมเนี่ยออกมารณรงค์เชิญชวนให้คนไทยทุกคนช่วยชาติด้วยการไปฉีดวัคซีนและคือจะบอกว่าเรามีข้อมูลต่างๆผ่านทั้งฟอรัมอย่างโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือ Twitter โดยทุกคนเนี่ยยืนยันว่าไม่มีอาการผิดปกติหรือผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นหลังจากที่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกและเข็มที่2แล้ว แล้วผมเชื่อว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้แหละครับจะทำให้สังคมไทยของเรามีความเข้าใจรวมถึงมีมุมมองมีความเชื่อมั่นต่อวัคซีนโควิดไทยหวังว่าจากนี้ไปจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับคุณหมอครับขออนุญาตถามนะครับว่าวันที่
ค่ะ
7 มิถุนา
ค่ะ
เราจะลงเข็มแรกกันแล้ว
อืม
เอาจริงๆเลยตอนนี้เราพร้อมขนาดไหนครับ
คือจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าวัคซีนโควิดเนี่ยนะคะจริงๆเราจะมีการเรียงลำดับ
ครับ
นะคะกลุ่มที่ควรจะรับวัคซีนแล้วก็จริงๆแล้ววัคซีนเนี่ยเราเริ่มมาฉีดตั้งแต่เดือนมีนาแล้วค่ะเห็นว่าช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ใช่
บุคลากรทางสาธารณสุขเพราะว่าเป็นเป้าหลักเลยถ้าเกิดคุณหมอคุณพยาบาลป่วยไปอันนี้ก็จะไม่ได้ใช่ไหมคะเพื่อให้ระบบสาธารณสุขของเราเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เดินหน้าได้ ทีนี้จริงๆแล้วพอช่วงเดือนเมษานะคะก็จะมีประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะอายุมากกว่า 60 ปี หรือที่มีโรคประจำตัว
อืม
7 กลุ่มโรคอย่างที่เมื่อกี้คุณ PK กล่าวเนี่ยจริงๆเริ่มมีการฉีดกันมาแล้วค่ะแต่ทีนี้ณตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราเนี่ยตั้งเป้าไว้อย่างนี้นะคะเนื่องจากมีการระบาดของโควิด
ครับ
-19 เนี่ยทั่วโลกเยอะมากแล้วก็มีเรื่องของว่าสายพันธุ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
เราก็เลยตั้งเป้าว่าเดิมเนี่ยเราคิดว่าเราจะฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม 50% ของประชากรภายในสิ้นปี
ครับ
2564 เรามีการปรับเป้านะคะให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะถึง 70% นะคะ 70% ของประชากรไทยจะได้รับวัคซีนอย่างน้อยนี่คือ 1 เข็ม
ครับ
ให้ครบภายในปี 2564 จึงเป็นที่มาของการที่ว่าเดี๋ยวพอช่วงที่เป็น31
อืม
พฤษภาเนี่ยค่ะที่เราจะมีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปและ
ครับ
ให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะได้จองคิวที่จะรับวัคซีนเนี่ยต่อไปแล้วจะมีการฉีดแบบปูพรมไปเลยให้ cover ให้เรียบร้อยทั้งหมด 70% ที่เราตั้งเป้าไว้
ทำไม
นะคะ
คุณหมอทำไมถึงแค่ 70% เราไม่สามารถยันให้มันถึง
ค่ะ
90 หรือ 95ได้เหรอครับ
คืออย่างนี้ค่ะอันนี้มันจะมีหลักการทางวิทยาศาสตร์คือเขาจะมีสูตรการคำนวณค่ะความพูดง่ายคือดูความเก่งของเชื้อในการแพร่
อืม
เชื้อยิ่งแพร่เก่งมากเนี่ยยิ่งต้องฉีดวัคซีนเนี่ย cover ถึงประมาณความครอบคลุมเนี่ยประมาณอาจจะ 80-90% แต่ตัวของตัวโควิดเนี่ยค่ะมันจะมีค่าความเก่งในการแพร่ค่ะอยู่ประมาณ 2-4
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่ WHO เขาแนะนำคือองค์การอนามัยโลกอะค่ะแนะนำออกมาเป็นทางการเลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ได้ประมาณ 60-70% ของประชากรก็พอไม่ต้องไปให้
อืม
100% เพราะว่ามันไม่จำเป็นคือถ้าเราฉีดได้มากกว่า
ครับ
70% ของประชากรเนี่ยจะหยุดยั้งการระบาดได้นะเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศเนี่ยก็คือจะตั้งเป้าไว้อย่างน้อยก็คือให้ได้ 70% แต่ถ้าบางประเทศที่เขามีวัคซีนเหลือมากๆประเทศร่ำรวยอันนี้เขาก็อาจจะฉีดได้
ครับ
100% แต่จริงๆแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้ 100% นะคุณ PK เพียงแต่ว่าปี 2564 เนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ 70%
อืม
แต่พอปีหน้าเนี่ยยังไงประชาชนทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยค่ะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยก็ต้องได้รับวัคซีนตัวโควิดวัคซีนนี้นะคะ
ครับผม คุณแม่ผมเป็นหนึ่งในบุคคลที่จะได้รับวัคซีนเข็มแรกหลังวันที่
ค่ะ อืม
7 มิถุนายนนี้
ค่ะค่ะ
รวมไปถึงคุณน้าด้วย
ค่ะ
กลุ่มบุคคลเหล่านี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะรับวัคซีนเข็มแรกครับ
โอเคอันแรกเลยนะคะต้องดูสุขภาพก่อนค่ะคือยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวนะคะ
ครับ
อันนี้สำคัญมากที่เราจะฉีดวัคซีนนะคะต้อง เขาเรียกว่ามีสภาวะร่างกายที่แข็งแรงถ้ามีโรคอะไรอยู่เนี่ยโรคต้องสงบ คือไม่อยู่ในสภาวะกำเริบเช่นถ้าสมมติเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงต้องความดันอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ
อืม ครับ
ถ้ามีหอบมีโรคหัวใจ ต้องอยู่ในสภาวะที่คุณหมอที่ดูแลน่ะบอกว่าปลอดภัยรับวัคซีนได้เพื่อให้อยู่ในภาวะโรคสงบ
ครับ
บางคนเนี่ยจะกินยาพวกกดภูมิ อันนี้นะคะก็เนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลประจำ
อืม
ว่าสามารถจะฉีดได้ไหม โดยจริงๆแล้วเนี่ยราชวิทยาลัยอายุรแพทย์หรือสมาคมแพทย์ต่างๆเนี่ยค่ะได้มาออกแนวทางแล้วค่ะที่จะแนะนำคุณหมอในการพิจารณาว่าแบบนี้แบบนี้ฉีดได้ไหม เช่นหญิงตั้งครรภ์ถ้าเกิดจำเป็นต้องรับวัคซีน อันนี้ต้องหลังจากเลย3 เดือนไปละ
ครับ
12 สัปดาห์ไปแล้วเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอันแรกเลยนะเช็คก่อนว่าเราอยู่ในกลุ่มที่ไม่เป็นข้อห้าม
อืม ครับ
ข้อห้ามในการรับวัคซีนเนี่ยอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการแพ้วัคซีนแต่อันนี้ต้องเป็นเข็มต่อไป
ครับ อืม
นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ มันจะมีประเด็นในเรื่องของบางทีความเครียด ความกังวล ความไม่พร้อมทางด้านจิตใจ อาจจะทำให้เราเกิดมีอาการบางอย่างหลังฉีดวัคซีนไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องพักผ่อนให้เพียงพอทำใจสบายๆ วัคซีนที่ขึ้นทะเบียนในประเทศเรา และเราให้การฉีดเนี่ยเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยผ่านการรับรองมาจากองค์กรทั้งต่างประเทศ และอย.ของไทยเองก็ได้ประเมินกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยถึงเรื่อง
ค่ะ
side effect ต่างๆด้วยซึ่งตอนนี้ในโซเชียลมีเดียใน
ค่ะค่ะ
Facebook ที่ผมเห็นเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
ทุกวันมันก็จะมีโอเคคนที่ฉีดแล้วโอเคโอเคโอเคปึ้งแล้วจะมีคนที่แบบว่าแขนชาขาชาเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เราคาดว่าตั้งแต่เดือนหน้าไปคุณหมอคาดว่า
ค่ะ ค่ะ
ถึงปลายปีจะเป็น 70%
อืม ถูกต้องที่เราตั้งเป้าไว้ค่ะ
ช่วงเวลากับเปอร์เซ็นต์นั้นคุณหมอว่าโอเคไหมครับ
โอเคนะคะ เพราะว่าอะไร คืออย่างนี้ ถ้าเราบอก 70% แต่กินเวลาปีหนึ่ง
อืม
อันนี้อาจจะนานเกิน
ครับ
เพราะเราต้องการให้เกิดระดับภูมิคุ้มกันหมู่ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า herd immunity
อืม
คือพูดง่ายๆให้ประชาชนทั้ง 70% มองว่าสมมติเป็นประชาชนอยู่ในที่ที่หนึ่งอะค่ะ ถ้าภายใน100คนเนี่ยมีคนที่มีภูมิอยู่แล้ว 70 คน สมมุติจะมีเชื้อเข้ามาเนี่ยมันไม่สามารถแพร่ได้ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งเวลาให้เนิ่นนานไป ภูมิคุ้มกันบางคนเริ่มตก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วง 6 เดือนเนี่ย
อืม
ยังเป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกันหลังรับวัคซีนเนี่ยมันจะอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่โอเคเลย
ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะฉีดให้ได้ 70% ของประชากรภายใน 6 เดือนนะคะ
คุณหมอครับอย่างนี้แอปพลิเคชันหมอพร้อมอ่ะ จริงๆแล้วมันดียังไง
คืออย่างนี้ค่ะ แอปหมอพร้อมเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะยังมีความที่ว่าไม่พร้อมในช่วงแรก
อืม
แต่ว่าผู้ดูแลระบบอะค่ะก็ได้มีการปรับ ให้ตอบโจทย์ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือ LINE OA หมอพร้อมเนี่ยจะเป็นทางหลักในการประกันเลยว่าคุณได้รับวัคซีนแน่ๆนะคะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็เข้าใจว่าบางคนอาจจะเข้าไม่ถึง
อืม
ตรงหมอพร้อม เพราะฉะนั้นก็จะเปิดช่องทางที่2ค่ะ ช่องทางที่2ก็คือการลงทะเบียนณโรงพยาบาลที่เราอาจจะมีประวัติการรักษาอยู่ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ในที่สุดข้อมูลจะไปรวมกันที่ศูนย์ประสานตรงกระทรวงสาธารณสุขเขาจะมองออกว่าอันนี้มาทางหมอพร้อม
อืม ครับ
อันนี้มาทางโรงพยาบาล หรือในต่างจังหวัดบางทีมีอสม.
นะคะทางนั้นก็ได้ ส่วนสุดท้ายเลยนะคะที่เกิดเป็นประเด็นมาก่อนหน้านี้ เรื่อง walk in
ครับ
เอาจริงๆแล้วอยากจะเรียนว่าอย่างนี้ค่ะ คือ ให้ใช้คำว่าเราไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะไปลงทะเบียน
อืม
คือเรียกว่า on site registration นะคะ
ครับ
คือลงทะเบียนตรงนั้น เพราะว่าจริงๆแล้ววัคซีนเนี่ยเราต้องให้คิวสำหรับคนที่เขาจองมาก่อน แต่มันจะมีบางประเด็นอย่างคุณ PK คงทราบตัวแอสตราเนี่ย
อืม
มันจะเป็นแบบโดสหนึ่งเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยมันฉีดได้หลายคน
ครับ
บางทีที่โรงพยาบาลเปิดแล้ว แล้วมันเหลืออยู่ 2-3 โดสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กรณีเช่นนี้เนี่ยให้บังเอิญว่าสมมติเราเดินเข้ามาในโรงพยาบาลเพื่อจะมาลงทะเบียน
ครับ
และบังเอิญว่ามีวัคซีนเหลืออยู่ เช่นอาจจะมีคนปฏิเสธไม่มาอะไรเงี้ยเราก็จะได้รับวัคซีนไป
ก็ถือว่าโชคดีไป
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องบอกว่าระบบหมอพร้อมมาก่อน ระบบหมอพร้อมเป็นระบบที่สำคัญที่ต้องลงทะเบียนค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแฟนรายการด้วยนะครับว่าถ้ายังไม่ได้ลงกับหมอพร้อมหรือทำไม่ได้เนี่ยพรุ่งนี้อย่าเพิ่งไปโรงพยาบาลให้ลูกให้หลานโทรไปก่อนโทรไปถามว่ามันมีการลงทะเบียนไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีก็สามารถที่จะเอาตัวเองไปได้ไหมหรือให้ลูกหลานไปลงทะเบียนให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะต้องคืออย่างนี้ค่ะเขาจะต้องดูเลขบัตรประจำตัวประชาชน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าลูกหลานไปเนี่ยก็คือจะต้องมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าผู้สูงอายุไปบางทีก็เสี่ยงนะคะอ้อมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับกรุงเทพมหานคร จังหวัดกรุงเทพเนี่ยอันนี้การลงทะเบียนเขาจะแยกไป
อืม
ผู้ที่อายุ 18-59 ปีที่จะลงทะเบียนเนี่ยสำหรับกรุงเทพมหานครเนี่ยจะแยกระบบไป เพื่อที่จะช่วยให้จัดการได้เร็วขึ้น
ครับ
ไม่ต้องมาเป็นคอขวดแอออยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางส่วนกลางเนี่ยก็คือเหมือนกับเราก็จะมีวัคซีนที่ส่งไปให้ทางกทมเลย
อืมครับผม
นะคะ ประมาณฉีดจะประมาณคือกทมเนี่ยต้องฉีดประมาณ 5 ล้านกว่านิดๆคนค่ะ5 ล้านกว่าคน เพราะฉะนั้นก็เดือนละ2 ล้าน5
ครับ
ก็จะฉีดไปเลยช่วงมิถุนากรกฎาเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ว่ากทมเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่แบบกำลังระบาดมากตอนนี้น่าจะได้รับวัคซีนครบถ้วนดีเนี่ยพยายามภายในกรกฎาคม แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยให้รอดูประกาศของทางกทมอีกทีนึงนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางกทมก็น่าจะแจ้ง
คุณหมอรู้สึกว่าการประกาศการเปลี่ยนแปลงบ่อยไปไหมครับ คนทางบ้านเริ่มงงครับ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ คือต้องเข้าใจว่า วัคซีนคือ วัคซีนเข้ามามีจำกัด
อืม
แล้วจะได้ยินสถานการณ์การระบาด เดี๋ยวก็จะมีคลัสเตอร์ที่นู่นที่นี่
ใช่
ตัวคลัสเตอร์เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่ทำให้แผนการกระจายวัคซีนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่จะงงๆกันเนี่ยค่ะ อย่างเช่นอยู่ๆก็จะมีคลัสเตอร์ตอนนี้ที่เยอะแยะในแคมป์คนงาน
อืม
คลัสเตอร์ที่เพชรบุรีที่ราชบุรีที่หลายๆที่นราธิวาสที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เวลามีคลัสเตอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจุดที่ทำให้ต้องดึงวัคซีนไป เพื่อจะให้ไปลงและสงบ คือพูดง่ายๆต้องการควบคุมโรคณจุดนั้น
ครับผม
เพราะว่าจุดประสงค์ของการให้วัคซีนของประเทศไทยเลยอะค่ะ อย่างที่หมอกล่าวไปตอนต้นแล้วนะคะบุคลากรสาธารณสุขบุคลากรการแพทย์ หรือเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาทำเกี่ยวกับเรื่องควบคุมโควิด นะคะไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจคนที่อยู่ที่ด่านเหล่านี้สำคัญมาก
อืม
แล้วก็มาเรียงที่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือการควบคุมการระบาดค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเป็นในกลุ่มของประชาชนที่โดยหน้าที่ของเขาอะค่ะคือต้องสัมผัสคนเยอะเช่นพนักงานขับรถสาธารณะ
ครับ
อันนี้เสี่ยงคุณครูที่จะเปิดเรียนน้ำสองนี้นะค่ะอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มต่อๆมาต้องใจเย็นๆกันนิดนึงเพราะวัคซีนเนี่ยมันจะทยอยมาส่วนประชาชนทั่วๆไปชาวต่างชาติชาวต่างด้าวหรืออะไรที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะอันนี้ก็จะอยู่ในอันดับหลังๆแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยต้องให้หมดไม่ว่าจะไทยหรือไม่ไทยนี่ก็คือต้องได้รับวัคซีนหมดเพื่อที่จะให้การระบาดสงบ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตสักหนึ่งคำถามก่อนเบรกโฆษณาช่วงนี้กันละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาฝากมาถามว่าการกระจายวัคซีนเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยมันมีแผนการแล้วก็หลักปฏิบัติยังไงบ้างที่ทำให้คนไทยของเราได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกได้อย่างเร็วที่สุดแล้วครอบคลุมทั่วถึงมากที่สุดครับ
อืม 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 เราต้องการให้ยกระดับภูมิคุ้มกันใน 70% ของประชากร เพราะฉะนั้นจะต้องมีการติดต่อประสานกับทางบริษัทวัคซีนอื่นเช่น
อืม
โมเดอร์นา
ครับ
J&J หรือ Johnson & Johnson เนี่ยค่ะ ซึ่งเขาได้มาขึ้นทะเบียนที่ของเมืองไทยเนี่ยคือผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วอันนี้ก็จะมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอีก option หนึ่งคือเปิดจองที่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งเขา จะมีการซื้อเรื่องของโมเดอร์นาแต่
ครับอืม
เอกชนเนี่ยไม่สามารถดีลโดยตรงกับทางบริษัทวัคซีนโมเดอร์นานี่ได้นะคะ ก็คือต้องผ่านทางองค์การเภสัชกรรม
ครับ
งั้นจะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับวัคซีนเนี่ยครบถ้วน
ครับ
70% ตามที่เราต้องการ แต่อย่างที่เล่าให้ฟังอะค่ะ คือขณะนี้เนี่ยสมมุติเรามีแผนการกระจายวัคซีนนะคะ เช่นจังหวัดนี้จังหวัดนี้ไล่ลงมาเลยทั้ง 13 เขตเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกตัวแปรที่จะเข้ามาทำให้โลจิสติกคือตรงนี้ปรับเปลี่ยน ก็คือเรื่องของการ outbreak
อืม
เกิดขึ้นนะ ซึ่งตอนนี้ outbreak เกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องของการส่งวัคซีน
ครับ
ถ้าเกิดวัคซีนมีการล่าช้าเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับแผน อันนี้ก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึง แต่ยังไงก็ตามอย่างที่บอกอะเราตั้งเป้าอยู่แล้วว่าจะต้อง cover ให้ได้ 70% และในปีหน้าเลยเนี่ยก็คือให้ได้ 100% ของประชากรค่ะ
ครับผม ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้แหละคุณผู้ชมครับเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยมันกลายเป็นวาระแห่งชาติไปซะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทยก็ตามทุกคนจะต้องได้รับวัคซีนเจ้าตัวนี้เข็มแรกนะให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองตอนนี้พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อในเรื่องของการเดินหน้าปูพรมฉีดวัคซีนต่อจากนี้ไปว่ามันจะมีความคืบหน้าไปยังไงต่อสักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ
เรื่องจริง Night Life.